เพิ่งรู้เลยนะคะว่าในมอตัวเองมีผัดกระเพราขายด้วยค่ะทุกคน เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวกึ่งสุกแบบนี้ถึงสองฟองเลยค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูที่ร้านออกซิเจนนะคะ อย่างชี่เฉิง โอ ทู Kitchen นะคะ ที่ร้านนี้เขาก็จะขายอาหารมากมายเลยค่ะ มีทั้งพิซซ่า ลาซานญ่า มีข้าวแกงกะหรี่ สไตล์ไทย สไตล์ญี่ปุ่น และเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ วิธีสั่งอาหารก็หยิบตลับอันนี้มาอันนึง สแกน คิว อาร์ code แล้วก็กดสั่งอาหารนะคะ พออาหารที่เราสั่งได้แล้ว ตลับนี้ก็จะส่งเสียงเรียกเราไปเอาที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ วันนี้เรามาเพื่อลองผัดกะเพราที่ร้านนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์แบบ earth tone นะคะ ร้านสวยมากเลย สามารถเปิดประตูออกไปข้างนอกเพื่อนั่งที่นั่ง outdoor ข้างนอกได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ มาแล้วนะคะ ข้าวผัดกระเพราที่เราสั่งไว้นะคะ นี่ให้ทุกคนดูใกล้ๆ เป็นกระเพราหมูสับผัดพริกนะคะ แล้วก็ top ด้วยใบกระเพรากรอบ เขาเสิร์ฟพร้อมกับยอดต้นอ่อนทานตะวันลวกด้วยนะคะ มีมะนาวให้ด้วยนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้เปรี้ยวมากเลยค่ะ ไข่ดาวมีให้เลือกทั้งแบบสุกไปเลยกับกึ่งสุกกึ่งดิบแบบนี้นะคะ แต่ในเซตเนี่ยเขาให้มาสองฟองอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหม บอกเลยค่ะว่ารสชาติอร่อยมาก เผ็ดกำลังดี เข้มข้นถึงใจค่ะ